ผมคุณครูอัตลานรุ่งหีม สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ โรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาครับ
ผมคุณครูสุชาติบุญสนองครับ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.3 ครับ โรงเรียนวรดีเฉลิมจังหวัดสงขลาครับ
ชุดการเรียนรู้ปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรม และน้ำขึ้นน้ำลง KidBright Moon Phases and Tidal Current Simulator ครับ
สำหรับแนวคิดนะครับเป็นการนำKidBright เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในเนื้อหาดาราศาสตร์ ในเรื่องของข้างขึ้นข้างแรม และน้ำขึ้นน้ำลงครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ทำให้นักเรียนเนี่ยมองเห็นภาพได้ยาก แล้วก็จินตนาการได้อาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงสร้างสื่อนวัตกรรมตรงนี้ขึ้นมา เพื่อให้นักเรียนได้มองเห็นภาพการ ลักษณะของดวงจันทร์ในแต่ละวันที่มันมีการเปลี่ยนแปลง และระดับน้ำที่มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงในแต่ละวันครับ
ครับสำหรับในรายวิชาวิทยาการคำนวณครับ ชุดการเรียนรู้นี้นะครับเป็นต้นแบบนะครับที่ให้นักเรียนเนี่ยฝึกการคิดคำนวณอย่างเป็นระบบ ฝึกการ coding เพื่อที่จะ control KidBright ให้มันสามารถ ทำในสิ่งที่เราต้องการได้ครับ
สำหรับประโยชน์นะครับอีกสิ่งแรกเลยก็คือมันสามารถทำงานในระบบออฟไลน์ได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้สามารถใช้ KidBright เนี่ยในการทำนายตำแหน่งของดวงจันทร์ และข้างขึ้นข้างแรมว่ามีลักษณะอย่างไร รวมถึงการทำนายระดับน้ำขึ้นน้ำลงในแต่ละวัน นี่คือประโยชน์ของมันที่สามารถทำงานออฟไลน์ได้ ซึ่งจะแตกต่างกับสื่อเสมือนจริงต่างๆ ที่จะต้องมีระบบออนไลน์เข้ามาช่วยครับ จุดเด่นอย่างที่1ก็คือทำงานออฟไลน์ได้ อย่างที่2กระตุ้นความสนใจของนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะ ทำนาย ลักษณะของดวงจันทร์ในวันข้างขึ้นหรือข้างแรม และสามารถทำนายระดับน้ำขึ้นน้ำลงในเวลา 24 ชั่วโมงได้เลย เช่น ยกตัวอย่างเช่น ในวันนี้เป็นวันข้างขึ้น 15 ค่ำนักเรียนสามารถกรอกข้อมูลลงไป แล้วจะมีการทำนายว่าดวงจันทร์ในวันข้างขึ้น 15 ค่ำเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไร และในเวลาดังกล่าวเวลา 12 นาฬิกาเนี่ยสมมติว่าเวลา 12 นาฬิกาน้ำจะขึ้นหรือน้ำจะลง ก็คือสามารถที่จะรู้ข้อมูลว่าในเวลาดังกล่าวของวันข้างขึ้นข้างแรมนั้น น้ำจะขึ้นและลงเวลาใดและดวงจันทร์มีลักษณะอย่างไรครับ
สำหรับชุดการเรียนรู้นี้นะครับสามารถที่จะไปบูรณาการในรายวิชาวิทยาการคำนวณ เพื่อฝึกทักษะการ coding ให้กับนักเรียนได้ เนื่องจาก KidBright นะครับ ง่ายสะดวกต่อการเขียนโปรแกรมแบบบล็อกนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยกรอกข้อมูลเข้าไปนะครับและทำนาย ลักษณะของดวงจันทร์เพื่อฝึกจินตนาการตรงนี้ด้วยครับ
ครับสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.3 นะครับ ผลงานตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ เอามาช่วยในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.3 หน่วยที่ 3 ในเรื่องของดาราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้างขึ้น ข้างแรม น้ำขึ้น น้ำลง และเวลาขึ้นเวลาตกของดวงจันทร์ นอกจากนี้นะครับ ตัวผลงานนี้ก็สามารถนำมาประยุกต์ต่อยอดนะครับ เราจะนำผลงานนี้มาประยุกต์ต่อยอดโดยการให้นักเรียนสามารถมองเห็น simulation จริงๆ ก็คือเราจะเพิ่มในส่วนของ3มิติขึ้นมา นั่นคือเมื่อนักเรียนเลือกวันข้างขึ้น 15 ค่ำเวลาเที่ยงวันนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะเห็นภาพของตำแหน่งดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลก และโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยในวันข้างขึ้น 15 ค่ำเวลาเที่ยงวันด้วย เพราะนั้นนักเรียนจะมองเห็นตำแหน่งของดวงจันทร์จริงๆ เมื่อมองจากนอกโลก และรู้ว่าในวันดังกล่าวน้ำขึ้นน้ำลงเวลาใด และสังเกตเห็นด้วยว่าดวงจันทร์ในวันดังกล่าวมีลักษณะเช่นไรครับ
สำหรับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับการต่อยอดอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ เราสามารถที่จะ เขียนโปรแกรมนะครับและก็อ่านค่าไป ประมวลผลสถิตินะครับข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็น้ำขึ้นน้ำลงในแต่ละเวลาได้